กราบไหว้ให้ได้ห้าครั้ง ท่องให้จำนะท่านเอ๋ย ต่อไป ภายภาคหน้า เราจะถึง ซึ่งนิพพาน จำไม่ได้ลืม ทำไม ใส่ทานให้แม่ด้วย เมนไม่มีอันนั้นไม่มีให้ลูกเมนเปลี่ยนให้ แม่เขาอยากร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้เอง ตกนรก
พนมมือขึ้นเถิดนา ไหว้ บูชาพระรัตนตรัย
ติดไหม
บูชาคุณพระพุทธ
ของแม่เขา ของแม่ค่ะ
ที่บริสุทธิ์และผ่องใส
จ้ะ
บูชาคุณพระธรรมที่ท่านน้อมนำเชิดชูไว
ช่ว้ ยก็เพราะ
บูชาคุณพระสงฆ์ที่ท่านดำรงพระศาสนา
ศา สนา
บูชาคุณบิดามารดาที่ท่านเลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่ บูชาคุณครูอุปชาอาจารย์ที่ท่านบันดาลวิชาให้ไว้ เตรียมตัวกราบเถิดนะท่านที่มาในกองทัพธรรม กราบหนึ่งคุณพระพุทธที่บริสุทธิ์และผ่องใส กราบสองคุณพระธรรม ที่ท่านน้อมนำเชิดชูไว้ กราบ
คุณพระสงฆ์ ร้องให้จบอีเนี่ยกำลังเพาะซุ่มฟังอยู่
รอฟังอยู่
เออ อ๋อมันคนละไอ้นี่กับแสงธรรมนะ เอาจิ้มแล้วเอาเลย <laughs> รอบนี้
ให้หนูเลยเหรอ ไม่ต้องกังวลนะ
เออไม่
ไม่ไม่ผ่านแล้ว กลัวเดี๋ยวหนูจะเอาไป
ไม่ไม่ใช่สี่ทุ่ม
แม่เสียงดี
โฟมมันหล่นลงมานะ
ใช่ใช่โฟมโฟม ก็บอกพี่ชูอยู่ว่าโฟมข้างบนมันหล่น
กินแล้วเหรอกาแฟ ฮะ
กินแล้ว
เนี่ย
เอาไหม
ยังของพี่ก็มีไม่พอ
เขาให้มะม่วงหาวมะนาว เอาปะ
เอา
เอาปะ
เอาอม
เออ มีพริกเกลือด้วยพาให้พริกเกลือ
ไม่ต้องเกลือหรอกเอาเกลือ
เดี๋ยวเอามาให้อม
เอาให้อมไปลัง ของที่ เรียกมะขามเลยนะ
เดี๋ยวมันจะล็อก จะประทับล็อกกัน แล้วก็เขียนโยโยโย นะโมนะโมนะโมพุทธายะครับ
นึกถึงท่านนะ นึกไม่ออกก็ลืมตาดูนะ ขอบารมีท่านน้อมกำลังจักรพรรดิ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตผ่านที่เรา กำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละอัญเชิญเทพพรหมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอปาติกะ บริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไปแถวบ้านเรานะ ที่ทำงานที่เราอาศัยนั่นนะที่เราเลี้ยงชีพนั่นแหละ หลวงตาอ้อยในหลวงนะรัชกาลที่เก้า พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเจ้าเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพญาครุฑยักษ์นาคคนดันลับแลพระศกกุมพันพ้องบริวาร ชาวป่าหิมพานต์ทั้งหมด ฤาษีดาบสนักบวชทั้งหลายพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพแม่ธรณีสวดพร้อมกับเรานะฮะ
นะ โม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ สีสาสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบุ